มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง อาจจะไม่สนุกนะ เธอเห็นยันมหาลาภบนกระบาลเธอไหมล่ะ เห็นไหม ไม่เห็น ใช้ได้ ถูกต้องถูกต้อง ก็มันอยู่บนกระบาลเธอจะเห็นได้ไง นะ เออ คือเป็นเรื่องที่ฉันไม่ได้คิดไว้ล่วงหน้าหรอกนะ ไม่ได้คิดไว้ก่อน มารู้สึกได้ตอนที่ ไหว้พระบวงสรวงตอนจุดธูปบูชาพระ พอหลวงพ่อท่าน ปุริมันตติสังราชาแล้วก็ว่าแล้วไป ก็ โชคดีของเธอกันแล้วกัน แต่มีและใช้ไม่เป็นก็โชคร้ายนะ เพราะว่า ยันเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือ แต่มันอยู่ที่ตัวของเธอ เธอจะเห็นไม่เห็นก็ตามเธอจะเชื่อไม่เชื่อเราก็ไม่ได้มาให้เธอต้องเชื่อ เรื่องนี้ฉันโกหกก็ได้ แต่ถ้าใครสามารถที่จะรู้ได้บอกได้ว่า อันนี้ปรากฏแต่ตัวตัวของเธอได้จริง มันก็ดีกับเธอ แต่เธอไม่สามารถที่จะรู้ได้และเธอไม่สงสัยก็ดีกับเธอไป เพราะว่าไม่รู้จะสงสัยไปเพื่ออะไร ถูกไหมล่ะ เราก็ยังจนเหมือนเดิม หรือไง ไม่ใช่นะเราไม่ได้จน แต่เธอต้องรู้จักใช้ พระคาถา ที่เป็นมหาลาภที่พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์ท่านให้เอาไว้เนี่ย ของอะไรที่อยู่กับตัวของเธอมันสำคัญ สำคัญตรงที่ว่าเรานึกเมื่อไหร่เราก็จะเห็น และถ้าเวลาไหนของเธอมีมีจิตที่มีความเมตตาทรงตัวดี มีจิตใจไม่มีการขุ่นมัวในเรื่องความโลภโกรธหลงเข้ามา มาขวางอารมณ์ใจเธอในขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโลภโกรธหลงตลอดไปไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเป็นช่วงที่ว่างจากอารมณ์แบบในความชั่วอย่างนี้ถ้าขณะจิตหนึ่งเวลาหนึ่งของเธอ แล้วเธอนึกถึง ถ้อยคำของที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสในพระคาถาเงินล้านเนี่ยเช่นนาสังสีโมเนี่ย ถ้าอารมณ์จิตของเธอตอนนั้นนึกขึ้นมาคราวใดสิ่งที่มัน มันเป็นภาพในในใจเธอคือตัวหนังสือมันจะเป็นตัวหนังสือที่ใสเหมือนแก้ว เธอรู้ไหมว่า ต่อให้เธอภาวนา ขนาดไหนก็ตามกี่พันครั้งกี่หลายรอบก็ไม่ใช่ว่าเธอจะได้ภาวนาจนเห็นตัวหนังสือเป็นแก้วได้ ตัวหนังสือจะเป็นแก้วได้ไม่ใช่ของง่ายนะเธอจำไว้นะ เมื่อไหร่ที่ตัวหนังสือปรากฏเป็นแก้วแพรวพราวระยิบยับขึ้นมาแหละ เงินเธอไหลมาเทมาแหละ ส่วนใหญ่คนจะภาวนานึกถึงถ้อยคำของพระคาถาเนี่ย โอกาสน้อยนักที่เธอจะเห็นเป็นแก้ว เว้นแต่เธอ นิมิตขึ้นมาเอง ถึงจะเป็นแก้วขึ้นมาแต่มันเป็นแก้วสมมุติที่เธอสร้างขึ้นมามันไม่ได้เป็นแก้วที่เกิดขึ้นจากอานุภาพของพระพุทธเจ้าหรืออานุภาพของจิตของเธอที่บริสุทธิ์แล้ว ซึ่งยากมากนะจะจำไว้ว่า ไม่มีใครภาวนาคาถาเงินล้านแล้วจะเห็นตัวหนังสือเป็นแก้วขึ้นมาได้ง่ายๆหรอกนะ แค่เป็นสีทองยังยากเลย แต่ตัวหนังสือที่อยู่บนกะโหลกของเธอมันเป็นแก้ว คันเลยไง คันกะโหลกเปล่า ทีนี้ว่า ข้อดีคือที่ตัวหนังสือของเธอที่เป็น พระคาถาเงินล้านที่เป็นตัวหนังสือเป็นแก้วเนี่ยดียังไง คือปกติดีอยู่แล้ว แต่จะให้ผลก็แต่เมื่อเธอนึกถึง ไม่ใช่ว่าเธอไม่นึกถึงก็จะจะใช้อะไรได้ ของเรานี้ไม่ได้มีชีวิตที่สนองคนมีกิเลสตัณหานะ จะสนองกับเพื่อบุคคลที่กำลังเอาชนะกิเลสตัณหาของใจตัวเองในขณะนั้นได้ ไม่ต้องแบบต้องชนะตลอดเวลานะ ในขณะใดขณะหนึ่งก็ได้ที่ใจของเธอเอาชนะความชั่วในใจของเธอได้บ้าง อย่างเช่นว่าเธอไม่ได้อยากได้ของคนอื่นตอนนี้คิดให้เขามีความสุขเธอมองความสุขของเรา ก็อยากให้เขามีความสุขเหมือนเราบ้างเราก็จึงแบ่งปันสิ่งนี้สิ่งนั้นให้กับเขาไป ตอนนั้นน่ะเธอไม่มีกิเลส ความสมองในจิตของเธอไม่มีนะ เธอลองนึกดูถ้าตอนนั้นเธอไม่มีกิเลสยามใดลองนึกถึงชื่อ หรือว่าตัวหนังสือที่กล่าวว่านาสังสิโมขึ้นมาสิเธอลองท่องดูสิเธอเห็นตัวหนังสือเป็นแก้วทันที พิสูจน์กันนะ ถ้าเธอได้จริงมันจะมีถ้าเธอได้ไม่จริงมันจะไม่มี และที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งคือว่า ยามที่เธอมีความเมตตาเนี่ยจิตมันเย็น แล้วมันไม่มีความอยาก ถ้าเธออยากให้มันเห็นขึ้นมาแล้วเธอก็ทำใจของเธอเหมือนคนมีเมตตามันไม่ใช่นะ อย่างนั้นมันมีความอยากมันหนักไปอารมณ์มันหนักเกินไปไม่ไม่สามารถเห็นได้ มันต้องเธอลงมือปฏิบัติด้วยการให้คนอื่นเขาในขณะนั้นใจเธอมีความสบาย มีความสุขกับการได้ให้ให้ความสุขแก่คนอื่นเขานะอย่างนี้เป็นต้น แล้วเห็นความสุขของเขาเกิดขึ้นเธอก็เกิดปิติอิ่มใจ ตอนใจเธอสบายเบาๆเนี่ยเธอลองนึกถึงคำที่กล่าวว่านาสังสีโมพรหมาจะมหาเทวาขึ้นมาสิ เธอจะเห็นว่าตัวหนังสือที่ปรากฏเป็นแก้วระยิบระยับขึ้นมาในใจเธอเลยล่ะ แล้วเธอท่องตอนนั้นได้ และจิตใจเธอมีความ ไม่นานนักเธอจะมีลาภปรากฏ ลาภใหญ่ด้วยลาบหมูลาบไก่ลาบ เอ๊ะ เอาไหมลาบไหมเปล่า มีข้าวเหนียวด้วยนะ แถมมาด้วย ทีนี้วิธีใช้ก็คือ เธอต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าโปรด ยามคับขันคือว่ายามที่เธอขัดสนจริงๆอ่ะ มันมีความจำเป็นหาหมุนเงินไม่ทัน เรียกว่าตอนนี้จำเป็นที่จะต้องมีเงินเพื่อการจับจ่ายใช้สอยเพื่อจะได้สงเคราะห์คนที่กำลังเดือดร้อนอย่างนี้เป็นต้นนะ เธอก็จับภาพพระพุทธเจ้าแล้วก็นึกถึง พระเมตตาที่ทรงสงเคราะห์ให้เรามี ยันมหาลาภอยู่ที่ตัวของเรา เธอก็นั่งตั้งจิตกำหนดบนกะโหลกศีรษะของเธอแล้วก็ภาวนา นึกถึงภาพพระแล้วก็ภาวนานาสังสีโมพรหมาจมหาเทวาท่องช้าๆไม่ต้องท่อง เราไม่ต้องท่องนับจบกันนะ เราไม่เอาจบ ว่ากี่จบกี่จบไม่ต้องนะ เอาให้จิตของเรามันมีความสงบ เป็นที่สำคัญนะพอเธอสงบแล้วก็พิจารณาไปว่าชีวิตมันของอย่างนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้ว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวมีลาภมีเสื่อมลาภ มันเดือดร้อนอย่างนี้จะกลับมาเกิดทำไมว่าเราไม่เกิดดีกว่า พอเธอปรงใจให้มันสบายแล้วเธอไม่ไปกังวลกับสิ่งที่ได้มาหรือไม่ได้มาก็ช่างมันเถอะ ได้มาก็ตายไม่ได้มาแล้วก็ตายคิดในนักหนา ไม่เกินสามวัน สามวันเจ็ดวันนะไม่เกิน เรื่องที่ขัดสนของเธอก็จะคลายตัวมีคนมาช่วยเหลือเธอ หมดปัญหาเธอไป แต่ที่มีความหมายในการเอาไปปฏิบัติมากที่สุดคือเธอลงมือด้วยการสงเคราะห์คนอื่นเขาด้วยมันถึงจะดี เพราะอารมณ์ใจเธอตอนนั้นเนี่ยมันจะว่างจากความชั่วได้ง่าย เหมือนเธอนึกถึงว่าเช้าวันนี้ เราไม่มีโอกาสไปนำอาหารไปสงเคราะห์พระ ในพระศาสนานี้ได้ ก็ขอเงินก้อนนี้นะ เงินบาทสตางค์ของเราเท่านี้แหละ ตั้งใจว่าคงจะพอซื้ออาหารถวายพระได้สักมื้อสองมื้อนะ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็จบไว้ นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงความที่เธอปรารถนาอยากให้พระ สงฆ์ของพระองค์ได้อยู่กันอย่างมีความสุขจากการที่มีอาหารการบริโภคได้ขบฉันของท่านนะท่านจะได้แข็งแรงท่านจะได้ไม่มีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนได้ง่าย ท่านจะได้เจริญสมณธรรมปฏิบัติมีความสุขตามที่ท่านตั้งใจปรารถนาโดยร่างกายไม่เบียดเบียนท่าน อาหารคงจะเป็นที่ถูกกับธาตุขันธ์ของท่านได้ดีเพราะถ้ากินอาหารที่มันไม่ไม่ไม่ดีขึ้นมาท่านก็คงจะลำบากเราคิดว่าเงินก้อนนี้ที่เราสละลงไปคงจะช่วยท่านได้บ้าง แล้วก็ตั้งใจนะเอาตั้งใจเธอก็ใส่ซองไว้ใส่ภาชนะอะไรก็เธอไว้ พอเธอนั่งนิ่งสงบลงไป เธอเห็นตัวหนังสือนาสังสิโมขึ้นมา ถ้าตัวหนังสือมันแพรวระยิบระยับขึ้นมาเป็นประกายแล้วเธอสวดเนี่ยทุกตัวเนี่ยเธอเห็นทุกตัวเลย ทุกตัวไม่เว้นแม้แต่ตัวเดียวจนจบจนเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ และใจเธอก็มีความสงบดีมากนะ เธอเตรียมได้รับเงินก้อนโตได้เลย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนรับคนที่สอง คนแรกคือเธอ คนที่สองคือฉันเนี่ย <laughs> ลองไปทำดูนะ ลองดูว่า สิ่งนี้จะปรากฏกับจิตของเธอจริงหรือเปล่า เพราะถ้ามันมีอยู่จริงแล้วก็ ความเป็นผลึกแก้วของถ้อยคำที่เป็นภาษาที่เราท่องเนี่ยมันจะต้องปรากฏขึ้นมายามที่จิตเราว่างจากความชั่ว เพราะมันอยู่กับเธอ และเป็นของพระท่านให้เธอ มันไม่เหมือนที่เธอสร้างของเธอขึ้นมาเองนะไม่เหมือนกันนะ ของเธอสร้างขึ้นมายังไงก็ไม่มีวันที่จะเป็นตัวหนังสือที่เป็นแก้วขึ้นมาได้ ยาก ยากมากฉันลองแล้ว สมัยก่อน ตอนนี้เป็นฆราวาสแต่ฉันเคยลองดูแล้ว พอจะเป็นแก้วขึ้นมาเนี่ยยากเหลือเกิน สวดต้องเจ็ดวัน แล้วไม่ได้สวดปกตินะฉันสวดตอนทำท่านท่านทรงสมาธิไว้นั้นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงแล้วนะถึงจะสวดนาสังสิโม เจ็ดวันนะถึงจะตัวหนังสือออกถึงจะเริ่มมีมีความสว่างขึ้นมา อืม พอได้ครบเจ็ดวันปั๊บก็มีคนเขาให้ที่ให้เงินให้ทองให้นู่นให้นี่มา เยอะเลย ที่ดินต้องยี่สิบห้าแปลง น้อยที่ไหน แล้วที่ชายทะเลด้วยนะ ไม่ใช่ที่ธรรมดา สมัยเป็นฆราวาสนะ ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรกันมาก่อน แต่ ท่านให้ อยู่ๆท่านยกให้ ยกตัวอย่างอย่างนี้ให้ฟังว่ามันเป็นไปได้ถ้าเมื่อไรที่ตัวหนังสือมันเป็นมีสภาพสว่างขึ้นมาเป็นประกายเธอมีลาภก้อนโตกันแล้วกัน นี่เป็นเครื่องพิสูจน์นะ เธอได้วันนี้ไปก็โชคดี วันหน้าไม่รู้จะมีหรือเปล่า เพราะเรื่องอย่างนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความอยาก เราไม่ได้อยาก เราไม่ได้ตั้งใจจะทำสิ่งนี้เพื่อให้มันดูเป็นเรื่อง พิสดารหรือว่า พิเศษอะไรขึ้นมา แต่เมื่อมันมีความรู้สึกว่า แล้ว เรารู้ว่าพึงต้องทำ เราก็ทำ เธอก็เก็บของเธอเอาไว้ รับรองไม่มีใครเอาของเธอไปได้แน่ มันอยู่กะโหลกของเธอไม่มีใครเอาไปได้หรอกนะ ไม่เสื่อมด้วยหัวไปมุดอะไรก็ไม่เสื่อม หรือใครก็ตีกระบาลแตกก็ไม่เสื่อม ไอ้เสื่อมนั้นยังอยู่กับเธอตลอดไป ไม่เสื่อม เพียงแต่ว่าจะใช้ได้ผลเมื่อไหร่ ก็เมื่อที่ใจของเธอพร้อม แล้วก็เห็นได้เป็นอย่างนี้ในที่พูดให้ฟังเนี่ยนะ จะมีประโยชน์ใหญ่กับเธออย่างดีกว่าเรามาฝึกหรือว่าเราท่องของเราแล้วก็ท่องไปท่องไปท่องไปก้าวจบบ้างหลายๆจบบ้างตัวหนังสือก็ยังเป็นตัวหนังสือนั่นแหละ ไม่มีผลในเรื่องของนิมิตที่จะแสดงว่าลาภจะปรากฏได้หรือยัง เพราะโดยปกติเมื่อจิตทรงเป็นฌานเมื่อไหร่ นิมิตภาพของตัวหนังสือมันจะต้องแสดงถึงความสว่างขึ้นมาให้เห็น ไม่งั้นก็ต้องเป็นภาพพระพุทธเจ้า ก็ต้องสว่างเป็นผลึกขึ้นมา เราไปฝึกกันเองนะ มันไม่ยาก เรามีชีวิตอยู่อย่างเนี้ยที่จำเป็นก็คือ เรื่องจับจ่ายใช้สอยของเรา เพราะว่าเขาไม่ได้เอา ได้ให้เราได้มาโดยการที่เขาให้เฉยๆโดยไม่หวังผลตอบแทน เขาต้องการผลตอบแทนจากเราด้วยเขาให้ข้าวเขาก็ต้องการเงิน เขาต้องการสิ่งของอื่นๆตามที่เขาต้องการเราต้องมีให้เขาเราถึงจะได้ข้าวมา เราถึงจะได้อาหารมากินเราจึงจะได้เสื้อผ้ามาใส่ เราจะได้ยารักษาโรคเดี๋ยวนี้เราก็ไม่สามารถที่จะพึ่งหมอได้ง่ายๆว่าที่เขาให้ยาเราโดยไม่เก็บสตังค์ ถูกไหมล่ะ เขาก็เก็บเงินเราเธอจะไปรักษาเขาเขาก็ คุณมีไหมล่ะ คุณมีพอไหม คุณมีไม่พอคุณไปโรงอื่น โรงนี้ไม่ให้คุณแน่ ถูกไหมล่ะโรงนี้เขาไม่ให้ไม่โอกาสเธอแน่เธอไปโรงอื่นเลย ทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยอย่างเนี้ย แล้วที่เราไปทำกันห้าวัดก็ต้องอาศัยนี่ ไม่ใส่ไม่อาศัยอย่างนี้ก็ไอ้ที่เราไปตั้งใจทำช่วยคนอื่นเขาคงไม่สำเร็จ เราจ่ายไปแล้วนะไอ้หนูบอกว่าต้นเดือนเนี้ยตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์จ่ายไปแล้วสามล้านกว่าบาท อันนี้จ่ายไปแล้วนะ สี่วัดนะยังเหลืออีกวัดหนึ่งวัดตากฟ้ารอจ่ายวันจันทร์วันอังคารนี่แหละ อีกประมาณเกือบล้าน แล้วจะว่าพอไหมล่ะ <laughs> ช่วยกันท่องหน่อยสิ <laughs> เออ ผลที่มันมีประโยชน์กับใจของเธอมากคือว่าจิตของเธอสงบ มีผลต่อความรู้ของเธอ มีผลเวลาของที่เธอฟังธรรมเธอจะเข้าใจธรรมง่าย เพราะว่าจิตมันถูกฝึกให้สงบมาดี มันมีผลอย่างนี้นะไอ้ผลเรื่องเงินอย่างเรื่องเล็กน้อยมันเศษกระดาษไม่สำคัญหรอก ที่นี่รับของเธอเท่าไหร่ก็ไม่พอจ่ายอยู่ดี ไม่ว่าจะให้เท่าไหร่ก็ไม่พอจ่ายอยู่ดีนั่นแหละ เพราะที่นี่จ่ายมากกว่าที่รับมาหลายเท่านัก แต่เราไม่ลำบากในการที่จะมีทรัพย์ไปจ่าย ไม่เป็นไร กลางคืนก็ตกเป็ดเอาไว้แหละ เกี่ยวเกี่ยว เดี๋ยวก็โล่งลงมาแล้วก็เก็บเก็บได้ ไม่ยาก อย่างนั้นก็เด็ดใบไม้ ขยี้สองทีตำโคกๆก็แบงค์เกิดแล้ว อันนี้พูดเล่นอย่าไปเชื่ออย่างนั้นจะพูดโกหก <laughs> ใครไปทำได้